นะ ในข้อ ที่ห้านะครับให้แยกว่าเป็นจำนวนเต็มชนิดไหนนะครับลบเก้า ลบเก้าอันนี้ชนิดลบใช่ไหมครับ เป็นชนิดลบงั้นใช้คำว่าจำนวนนับได้ไหม เพราะคำว่าจำนวนนับจะหมายถึงจำนวนเต็มชนิดไหนครับ เออต้องเป็นจำนวนเต็มชนิดบวกนะครับถึงจะเป็นจำนวนนับนะครับดังนั้นอันนี้เนี่ยก็เอ่อเป็นจำนวนชนิดลบที่เป็นคี่นะครับ ตัวนี้ครับ คำนวณออกมาแล้วได้ลบหก ควรจะตอบว่าเป็น ลบคู่ อ่าอันนี้ครับได้ลบสี่ ลบคู่ ตัวนี้ครับ อ้าวเด็กว่าได้อะไร เด็กว่าศูนย์กับลบศูนย์เหมือนกันไหม เหมือนกันนะมันคือศูนย์นั่นแหละนะครับอ่า เป็นจำนวนเต็ม ได้ครับ ศูนย์ถือว่าเป็นจำนวนพวกจำนวนคู่นะครับนะ หรือบอกว่ามันคือจำนวนเต็มศูนย์เลยนะครับ เพราะการแบ่งแยกจำนวนเต็มมันมีอยู่สองลักษณะใช่ไหมครับถ้าแบ่งแยกตามตามเอ่อเครื่องหมายเนาะก็มีเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์นะครับ อ่ะ เออดีมาก เมื่อตัวหารเป็นศูนย์มันจะหาค่าไม่ได้ ตัวนี้หาค่าไม่ได้นะครับ งั้นมันจะใช่จำนวนเต็มไหม มันมันระบุไม่ได้เลยครับมันระบุไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มด้วยซ้ำไป นะครับ มันไม่ได้เป็นจำนวนเต็มชนิดไหน แล้วเผลอๆมันก็ไม่ใช่จำนวนเต็มด้วยไม่ใช่เผลอๆมันไม่ใช่จำนวนเต็มด้วย นะ อ่ะ ตรงนี้ครับ หาค่าไม่ได้เหมือนกันแต่เป็นการหาค่าไม่ได้เนี่ยในทาง ลบ มันคือลบ infinity นะตัวนี้ นี่ก็ระบุไม่ได้เหมือนกันนะครับ เจ้านี่ ก็เหมือนเหมือนกับข้อ ห้าจุดหก นั่นเองครับ เออ เพราะฉะนั้นมันระบุไม่ได้นะครับ ศูนย์ส่วนศูนย์โอ้ยหนึ่งแน่นอนเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ ศูนย์ใช่ไหมเนี่ย เออเป็นรูปแบบที่นักคณิตศาสตร์ไม่ได้กำหนด นะครับเออ ปาปาปาไม่ใช่ infinity คำว่ารูปแบบที่นักคณิตศาสตร์ไม่ได้กำหนดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องเป็น infinity นะครับ เอออันนี้ไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่ infinity ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรูปแบบที่นักคณิตศาสตร์ไม่ได้กำหนดเฉยๆนะครับ เป็นรูปแบบที่ไม่มีความหมายครับ เป็นรูปแบบที่ไม่มีความหมาย ทางคณิตศาสตร์ คือภาษาไทย มันใช้คำหลายคำมาก รูปแบบที่ไม่มีความหมายทางคณิตศาสตร์รูปแบบที่นักคณิตศาสตร์ไม่ได้กำหนด นะ แต่ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีอยู่คำเดียว indeterminate form ซึ่งถ้าจะแปลมาแล้วเนี่ยมันก็ควรจะแปลว่ารูปแบบที่ไม่ได้มีการกำหนด ความหมาย รูปแบบที่ไม่ได้มีการกำหนดดีกว่าเออประมาณนั้นแหละครับ อ่ะ สี่จุดแปด หารด้วยสอง เออมันได้ สองจุดสี่ แล้วไงแล้วไงแล้วไง ถามว่าเป็นจำนวนเต็มชนิดไหน ไม่เป็น <laughs> ไม่เป็น ไม่เป็นจำนวนเต็ม อ่ะ ข้อ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ครับจำนวนที่น้อยที่สุด เออติดลบหนักก็ยิ่งค่ายิ่งน้อยติดลบหนักค่าก็ยิ่งน้อย